หนึ่งในปัญหาสำคัญนะครับที่แทงโอคนทำกระดาษออนไลน์นั่นก็คือการ คิดคอนเทนต์เองซึ่งวันนี้คุณไม่จําเป็นต้องมีทีมใหญ่คุณก็คิดคอนเทนต์ได้มากและมีประสิทธิภาพได้เหมือนกับแบรนด์ใหญ่แล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีตัวเอไอโมเดลที่เก่งกว่าัไทยเรียกว่าเก่งระดับที่เนียนมากแล้วก็คุณแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันนี้เป็น A อเขียนฮะซึ่งหนึ่งแน่นอนมันจะช่วยลดต้นทุนในการที่จ้างคนหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้คนท่าเดิมแต่ได้จำนวนคอนเทนต์คูณส10ิบหรือคูณร้อยด้วยการสั่งงานนะครับแค่ไม่กี่นาทีฮะดังนั้นวันนี้คุุณณกกําาาลลัังงงจจะได้้้เเผอ content, content, ออททนววคภพแ็ปขี ลงได้เหมาะสมกับทุกแพลตฟอร์มจากการรู้วิธีในการสั่งงาน AI แบบนักการตลาดครับซึ่งสิ่งแรกที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือคุณต้องรู้ว่าวิธีสั่งงานยังไงให้ได้คอนเทนต์ตรงตามสเปคของแบรนด์ของคุณที่มีความเฉพาะคาแรคเตอร์ชัดสไตล์การสื่อสารเป็นการสื่อสารในสไตล์ที่กลุ่มเป้าหมายของคุณชอบจากนั้นค่อยไปเรียนพวกเทคนิคหรือเคล็ดลับ,บต่างๆในการที่เราจะขยายจำนวนคอนเทนต์ให้มีจำนวนเพียงพอในการที่จะกระตุ้นลูกค้าของคุณและแถมยังลงได้ทุกแพลตฟอร์มด้วยครับซึ่งณ้ตอนนี้นะครับผมรอเวลานี้มานาน เก่ง AI เข้ามาดังนั้นถึงเวลาแล้วครับผมกเลยจะเปิดคอร์ส AI driven c e l l content ครับเป็นการเจาะลึกทุกๆอย่างตั้งแต่สู์เลยว่าถ้าคุณไม่เคยใช้ AI คุยกับมันไม่เป็นคุยยังไงพร้อมที่จะต้องสั่งงานจะบรีฟมันยังไงให้ตรงสเปครวมถึงไปจนปรับแต่งตัวคนอนเทนต์ที่คุณได้วิธีการเลือกการตัดสินใจแล้วก็เอาคอนเทนต์เนี้ยไปขยายจํานวนคูณ10คูณร้อยโดยที่ไม่ต้องจ้างทีมใหญ่ขอแค่ใช้ AI เป็นแค่ตัวเดียวหรือ2ตัวก็พอครับ นะครับปกติข้อน,นี้จะทอยู่ที่8,000บาทแต่ว่าลดเหลือ3,000บาทครับดังนั้นใครนะครับคิดว่าคอนเทนต์เป็นปัญหา่าใจคุณมาตลอดคิดไม่ทันสมองตันคิดไม่ออกลงไม่ทันนะครับอย่าพลาดค้อน,นี้ฮะ AI d i v e n Sell Content ครับ